ในราคา
ฮะ
ใช่ในราคามัน
นี่ไงราคา
อ๋อไส้กรอกอีสานสิบห้าบาท
นี่ครับ
ไม้ละสิบห้าเหรอ
นี่ครับ เนี่ยราคาชัดเจนไหมครับบอก
เอาเปรี้ยวเปรี้ยว เปรี้ยววะนี่หกสิบ
โอ้ซื้อหลายซะเนาะ กินเบิดอยู่บ่อ้ายบ่กินนะอ้ายบ่กินนะ
อย่า เอาบ่กินบ่
นี่ครับทุกคน
เอาพริก
คือบ่ถามแม่ค้าเพิ่นน่ะเป็นหยังคือติดป้ายชัดเจนแท้
พริก แม่ค้าทำคนอีสาน เป็นยังคือติดป้าย
ชัดเจนแท้เพิ่นว่า
ชัดเจนแท้
เพื่ออะไรครับ เพื่อให้ลูกค้า อ๋อ ให้ลูกค้าดูได้ชัดเจนเนาะ
อ๋อ
ครับผม
เท่าไหร่
สี่สิบห้าบาท
ห้าบาท อ๋อ
นี่เพิ่นเห็นบอกเพื่อความชัดเจนได้เพิ่นว่า
โอ้ สุดยอดนะพี่น้อง
เพื่อบ่ต้องบ่ต้องถามแม่นบ่ครับ ก็ไม่ต้องถามราคาให้ยุ่งยาก สวัสดีครับน้องตาย
สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
อ้ายพาไปเลาะห้าง ไปเลาะถนน ไปเลาะอุโมงค์มื้อนี้มื้อนี้พามาเลาะตลาดเด้น้อง
อ๋อ
มาเลาะตลาดเมืองไทย
อ๋อตลาดกลางคืนมาเนี่ย
แม่นตลาดกลางคืน
อ่ามาหาเลาะซื้อแนวกินนะพี่น้อง
นี่ครับ แม่นเราซื้อแก้วกิน นี่อาหารหลายเด้น้อง
อืม
อาหารหลายอาหารหลาย
ประกาศค่ะเรียนท่านเจ้าของรถยนต์หมายเลขทะเบียนขอไข่จอ
มาฟังนี่น้องมาฟังนี่
เอออ้าย
จานสี่ศูนย์สามห้า
เป็นหยัง
น้องสังเกตเบิ่ง
กรุงเทพมหานคร
แม่นบ่
ขอไข่จอจาน
อ่า
สังเกตหยัง
สี่ศูนย์สามห้ากรุงเทพมหานคร
ทุกร้านเพิ่นติดราคาไว้
ขอ
เพราะ
โอ
ความกรุณาเคลื่อนย้า
ว่า
้เมือง
ยรถของท่าน
น้องก็
เมืองไทยนี่บ่
เวลานี้ค่ะ
แม่นติดราคาไว้ทุกร้าน
ขอความกรุณาเคลื่อนย้ายรถของท่านเวลานี้ค่ะ
เห็นบ่เห็นบ่นี่นี่น้องชัดเจนเด้นี่นี่นี่บ่
เด้
ขอบพระคุณค่ะ
หกสิบบาท
บ่
อันนั้นสองร้อยโอ้น้องตายสั่งสังเกตดีๆพี่น้อง
บ้านเราบ่บ่ได้สู้ติดเนาะ
โอ้ปกตินี่ถ้าอยู่บ้านเฮานี่บ่ค่อยเห็นราคาแม่นบ่
แม่น
นี่เห็นบ่เท่าไหร่นี่จ้ะบ่
สามสิบห้าบาท
สามสิบห้าบาทเห็นบ่ราคาชัดเจนทุกร้านเลย
อ๋อ
โอ้น้องตายสังเกตอีหลีพี่น้องเอ๋ยนะครับเพิ่นว่าทุกร้านคือติดราคาเพิ่นว่า
แม่นบ้านเรา
เห็นบ่ราคาเท่าไหร่นี่น้องเห็นบ่ก็คือราคาชัดเจนว่าเจ้าอยากกินหยังเห็นบ่น้ำผลไม้รากไม้ทุกคนเท่าไหร่น้องเท่าไหร่ฮะ
ติดคู่ร้านน่ะดิ
แม่นบ่
แม่น
งงบ่น้องว่าเป็นหยังคือคือชัดเจนกับลูกค้าขนาดนี้
งง แม่นแต่ว่าบ้านเราถ้าว่าแบบว่าลืมถามอ่าลืมถามราคาเนาะบางบางบางคนนี่โกงกันเดะ
โอ้ แม่นบ่
แบบว่าซื้อแล้วแล้วก็เว้าราคาแพง
คิด โอ้บ่มีราคาให้นี่ครับทุกคน
แม่น มีอีหลีเดะบ้านเรา
อ้ายก็บ่รู้ว่าเพิ่นติดเพื่อหยังไดแต่ว่าเอาง่ายๆคือประเทศไทยเนี่ยเขาจะชัดเจนกว่ากับลูกค้าเด้เห็นบ่นี่
อืม
ราคาจะชัดเจนเลยว่าสมมุติว่านี่ราคาส่ำนี้นี่เจ้าสิเจ้าสิพอกินเจ้าสิซื้อบ่หรือว่านี่เห็นบ่นี่ราคาชัดเจนเลยเท่าไหร่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งมีหยังในอาหารนี่เห็นบ่
สิบหกสิบบาท
หกสิบบาทหกสิบบาทเห็นบ่บ่ต้องถามแม่ค้าอีก
อ
จะพอใจืซื้อก็ซื้อบ่พอใจซื้อก็ไปหน้าอันนี้ทุกคนนี่ครับ
ม
เห็นบ่ราคาสิบห้าบาทเป๊ะเป๊ะตลาดเมืองไทยสะอาดเด้อน้องตลาดเพิ่นบ่เห็นบ่
อ๋อ
ใส่ถุงหมกถุงมือเด้ผ้าปิดลังอย่างดี
ป๊าด สุดยอดอีหลี
น้องตายอยากหยังมื้อนี้อยากหยังอยากหยัง
อยากอยากหยังวะ
อยากกินหยัง
นี่ไส้กรอกอีสานกินบ่
ไส้กรอกอีสานโอ้ไปลองซิมลองซิมเบิ่งครับน้องตายไส้กรอกอีสาน
ใช่ได้อ้ายใช่ได้ราคา
ฮะ
ใช่ได้ราคามัน
นี่ไงราคา
อ๋อไส้กรอกอีสานสิบห้าบาทไม้ละสิบห้าเหรอ
นี่ครับ นี่ครับเนี่ยราคาชัดเจนไหมครับบอก
เอาเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยววะนี่หกสิบ
โอ้ซื้อหลายซะเนาะกินเบิดอยู่บ่อ้ายบ่กินนะอ้ายบ่กินนะนี่ครับทุกคน
อยาก เอาบ่กินบ่ เอาพริก
คือบ่ถามแม่ค้าไปนะเป็นหยังคือติดป้ายชัดเจนแท้
พริก แม่ค้าทำคนอีสานเป็นหยังคือติดป้าย
ชัดเจนแท้เพิ่นว่า
ชัดเจนแท้
เพื่ออะไรครับเพื่อให้ลูกค้าอ๋อให้ลูกค้าดูได้ชัดเจนเนาะครับผม
อ๋อ เท่าไหร่
สี่สิบห้าบาท
ห้าบาทอ๋อ
นี่เพิ่นเห็นบอกเพื่อความชัดเจนได้เพิ่นว่า
โอ้สุดยอดนะพี่น้อง
เพื่อบ่ต้องบ่ต้องถามแม่นบ่ครับก็ไม่ต้องถามราคาให้ยุ่งยากคำตอบน้องเอ๋ยได้คำตอบแล้ว
อืมบัดบ้านเฮาบางบางร้านคือบ่ติดว่ะ
อันนั้นมันแม่ค้าบ้านเฮาเด้มันมีมันมีมันมีหลายอย่างเด้
อ
อันนี้มันืติดป้ายเป๊ะๆนะครับสิบบาทยี่สิบบาทห้าบาทชัดเจน
ม มันจั่งโกงบ่โกงกันเนาะ
บ่โกงลูกค้าเด้
อืม
สมมุติว่าบ่ติดราคานี่น้องตายมาซื้อสิบห้าบาทบัดว่าน้องมาซื้อบัดสิบ ยี่สิบบาทจังซี้มันบ่ได้มันบ่ได้แบบนี้ประเทศไทยต้องชัดเจนกับลูกค้า
อ๋อ มันต้องมีอั่นความยุติธรรมเนาะ
บ่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติหรือว่าคนลาวคนไทยทุกคนเห็นบ่นี่อาหารการกินทุกอย่างนี่เห็นบ่
ใช่จิหรอ
เท่าใดน้องตายเท่าใดหั่นราคาเท่าใดหั่น
ใช่
นั่นดิเพิ่นเขียนน่ะถ้วยละห้าสิบบาทน่ะเนาะนี่ดิ
อ๋อ
ชัดเจน
โอ้นอน
น้องตายอยากอะไรเห็นบ่ชัดเจนชัดเจนครับผมอาหารหลายเด้น้อง
เอ๊ะ
มีหลากหลายอย่าง
คือฮ้อนแท้วะ
อาหารอีสานบ้านเฮา
อืม
ชัดเจนว่าเมื่อกี้นี่อยากรู้ว่าเป็นหยังมันคือติด
อืม
มันติดเพื่อความชัดเจนเพื่อบ่โกงลูกค้า
อืม อร่อยเนาะ
แซ่บบ่ไส้กรอก
คือบ่
โอเคเอาได้เอาเด้ออ้ายบ่ค่อยมักของเป็นมักดองนี่ของหวานของหวานของหวานของมันก็มีเห็นบ่
เค็มคักเหรอ
บ่แม่นเก็บสักอย่างเป็นขนมเป็นขนมนี่เห็นบ่ผลไม้รากไม้ทุกอย่าง นี่ครับผมพี่น้องเอ๋ยอาหารการกินมีหยังแซ่บๆก็แนะนำ เอฟ ซี แหน่เด้อน้องเด้อ
หือ
มีหยังแซ่บๆก็แนะนำ เอฟ ซี มาซื้อกินแหน่
แซ่บทุกอย่าง
แม่นบ่
อยากซิมหมดอยากซิมหมดทุกอย่างแต่ว่า
อืมงบบ่มีเนาะ
<laughs>
งบบ่หลายงบบ่หลายอาหารทะลงทะเลมันก็มีหลายนี่มีหมักม่วงผลไม้รากไม้นี่ครับพี่น้องอาหารคือทุกร้านแม่นบ่น้องทุกร้านแม่นบ่นี่นี่ฝั่งนี้ก็มี
หือ แม่น
ทุกร้านเลยนี่อันนี้ข้าวข้าวขาหมูนี่ครับราคาก็ชัดเจนครับ
อ้ายเจ้าสิกินอยู่นี่บ่กินอยู่นี่เนาะห้าสิบบาท
ข้าวขาหมูถ้วยละห้าสิบบาทอ๋อห้าสิบหกสิบน้องจะเอาอะไร
ข้าวขาหมู
ข้าวขาหมูเอาสองถ้วยก็ได้เดี๋ยวพี่ออกตังค์ให้เดี๋ยวพี่ให้ทีหลังเอาห้าสิบสองโอเคนี่ครับนี่ครับผมพี่น้อง
อิหยังเกาะมันมัน
อ๋อนี่เท้าเอาเอาเนื้อหนังก็ได้ไม่มีน้ำจิ้มไหมหรอพี่อ๋อพี่เขาหยอดทีหลังเนาะราดเลยครับ
ราดเลย
นี่
ราดเลยราดเลย
น้องตายเคยเคยชิมแล้วบ่
ผักกาดดองหรือกระเทียมล่ะบ่
เคยชิมแล้วบ่ว่าข้าวขาหมูแซ่บหรือบ่
โอ้ยซิมแล้ว
กินประจำเลยบ่
แม่น
โอ้
บ่ให้อ้วนจั่งใดป๊าดนี่เนาะพี่น้องเห็นบ่นี่เห็นบ่อ้ายนี่
ประเทศไทยอาหารหลายเด้อเนาะ
นี่
แม่น
นี่นี่
เห็นบ่ราคาชัดเจนบ่
อืม
ชัดเจนบ่นี่
ชัดเจนอ๋อดีเลย
พอใจซื้อก็ซื้อนี่นี่พี่พี่ป้ายเพิ่นบ่ได้เธอเด้อพี่
อ๋อ
นี่เห็นบอกของแท้ของจริงติดป้ายชัดเจนสิโกงกันบ่ได้เด้เมืองไทยสิโกงกันบ่ได้เด้จะเบิ่งแนมไปเห็นป้ายเด้อเห็นบ่น้องน้ำน้ำเห็นบ่พุ่น
อืม
สามสิบบาทสามสิบสี่สิบพี่น้องนะเนี่ยครับอาหารหลายเด้อน้องยอมรับเลยว่าอาหารหลาย
อืม
โอเคอะไรนะครับพี่น้องครับจะพาน้องตายไปชิมเอามองนั่งก่อนน้องมานี่ก่อนเดี๋ยวพามานั่ง
นั่งโต๊ะอะนะ
ไปดีดีน้องเดินไปนี่ไปเบิ่งอีกแถวหนึงมามีหยังกินนะแล้วก็ไปนั่งเบิ่งนะ
ทางตลาดเซเว่นโกค่ะ
นี่ครับพี่น้องเอ้ย
ประกาศค่ะ
ป๊าด
ลูกค้าท่านใดที่จอด
ทุกหานได้น้องมีป้าย
เพิ่น
รถอยู่ใน
ทุกร้านเลย
ชัดเจนกับลูกค้า
บริเวณ
เบิ่ง
ดีเนาะ
พื้นที่ห้ามจอดถนนพหลโยธินถนนคูคตลำลูกกา
เบิ่งพี่ ยี่สิบบาทป้ายบ่ได้เธอ นี่
ขอความร่วมมือลูกค้าทุกท่านเคลื่อนย้ายรถของท่านเข้าลานจอดให้เรียบร้อยค่ะ
นี่ครับกล่องละยี่สิบบาท นี่เห็นบ่บ่เลอะเทอะได้น้องป้ายเพิ่น
หากรถของท่านโดนล็อกล้อจะไม่ใช่ความรับผิดชอบของทางตลาดเซบันโกค่ะ
อ๋อ
ขอบพระคุณค่ะ
ว่าง่ายๆก็พอใจซื้อบ่พอใจซื้อก็บ่ต้องซื้อนะ
อืม
แล้วแต่แฟร์เด้อกับลูกค้า นี่มีน้ำลำนกลำไย ลำเล็กลำใหญ่
ติดไว้แบบว่า ติดไว้คู่อันเนาะ
แม่นเห็นบ่พี่บ่เลอะเทอะเลย
โอ้
ลูกชิ้น
คันบ่ติดมันเป็นหยังอะ
ฮะ
คันบ่ติดราคาอันเป็นหยัง
ฮ้วยบ่ติดเขาบ่ซื้อเดะเนาะผิดกฎหมายพร้อมเดะ
อ๋อ
ผิดกฎหมายพร้อมเดะเพราะว่าประเทศไทยต้องซื่อสัตย์กับลูกค้า ไผบ่ติดนี่ผิดกฎหมาย
อ๋อ
นี่เห็นบ่ บ่เลอะเทอะ
อิหยังอะ ขนมปัง
อันนี้เป็นขนม
ป๊าดสุดยอดเลยเดะ
นี่ครับบ่เลอะเทอะเนาะ น้องต่ายแปลกใจพี่น้องว่าเป็นหยังเพิ่นคือติดป้ายทุกร้านแท้ว่าซั่น มีสองตลาดเด้เนาะ
ไส
ฝั่งไปฝั่งนี้ก็มี
เบิ่งสิไปเบิ่งฝั่งนี้มีคือกันบ่
แม่นฝั่งนี้ก็มีบ่ ไปไปพิสูจน์กัน ตลาดชื่อดังเด้เซบันโก
อ๋อ
ฝั่งนี้ก็มีฝั่งนั้นก็มีอีกเด้ ไปไปฝั่งนั้นครับไปฝั่งนั้น ไปฝั่งนั้น
แถมยังมีป้ายคูหาเนาะ
เห็นบ่พู้นบ่เลอะเทอะ นี่ฝั่งนี้ อาหารการกินเพียบ
โอ้สุดยอดเลยเดะ
พี่น้องเอาพี่มาพี่
เขาจะเปิดฮอดกลางคืนเนาะกลางคืนก็ขาย
ฮอดเที่ยงคืนเนาะ
อ๋อ
ตลาดนี้ฮอดเที่ยงคืน นี่ครับทุกคน นี่เห็นบ่น้องเห็นบ่ป้ายเธอเธอเห็นบ่ ชิ้นละสิบสองบาท นี่
อ
เป็ดื
ม
อ้าวคนหลายเท่าพี่พี่คนหลายแท้ นี่ครับทุกคน
ป๊าดสุดยอดเลยเดะแม่น
ถือว่าชัดเจนเนาะเนาะ ชัดเจนมานี่ ติดป้ายคู่ด้านนี่ไปเข้ารอฟังนี่เลยลองออกฟังนี่เบิ่งเนาะ
โอ้
ว่าจะเป็นจังได
ทุกร้านอะดิ
อาหารสะอาดสะอาด อยู่นี่ สดสะอาดแน่นอน นี่ หมูสเต็ก น้องตายเห็นอยากกินยังเนี่ยน้องตายอิ่มแล้วบ่
น่ะ บ่อิ่มนะ
อิ่มแล้ว
อิ่ม
กินยังเมื่อกี้นี่
กินไส้กรอกอีสาน
ไอ้ตัวอีสานไป
โอ
แซ่บเลยค้รับพี่น้องเมื่อกี้มโนซิมอันหนึ่งแซ่บแซ่บ
อืม
ไส้กรอกอีสาน เห็นบ่น้องเห็นบ่ป้ายเบอร์เธอเห็นบ่
ป๊าดเห็นบ่ตัวนั้นแฮ่งใหญ่อะ
ติดทุกห้าน
พิซซาซาวบาท
พูนพูนพูนเก้าบาทพูน
โอ้ชัดเจนเลยเดะพี่น้อง
บอกบ่ต้องบ่ต้องแนมดุมนะแนมเทิงเลย เบอร์เธอ คนก็หลายเดะ นี่ครับทุกคน อาหารการกินบ้านเพิ่นหลายอย่างครับ หลากหลายหลากหลาย
เห็นอยู่บ่เห็นอยู่บ่ร้านบ่ติดราคา
แม่นทุกร้านแน่น้องไผบ่ปิดไผบ่ติดราคาถือว่าถือว่าแบบอืมบ่ได้ขายเดะ
อ๋อ
ชัดเจนกับลูกค้าบ่ได้ขายเดะอ่าโอเคน้องต่ายเนาะก็สิจากลาพี่น้อง เอฟ ซี ไปแล้วนะครับเป็นจั่งใดพิสูจน์มื้อนี้
แม่น ก็คือ
งงงงบ่ว่าเป็นหยังเพิ่นคือติดป้าย
แม่นงง บ้านเราก็บ่มีเนาะบางร้านบ่มีเนาะ
แม่แม่ค้าเพิ่นว่าจั่งใดแม่ค้าเพิ่นว่าจั่งใด
แม่ค้ามันฮะ
แม่ค้าเพิ่นบอกเพิ่นอ่าบอกว่าจั่งใดว่าน้องต่ายถามว่าเป็นหยังคือติดป้าย
เพื่อความชัดเจนให้ลูกค้าแล้วก็
แม่น
เพื่อแบบว่าบางคนก็ถามแล้วก็บ่เอาเราก็เมื่อยตอบเนาะ
แม่นแม่น ครับผม โอเคครับพี่น้องเนาะชัดเจนน้องต่ายงงว่าเป็นหยังคือติดป้ายก็คือเพื่อความชัดเจนต่อนักท่องเที่ยวต่อลูกค้า
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าถ้าเป็นถ้าเป็นบ้านเรานี่น้องเอามานี่มานี่ถ้าเป็นถ้าเป็นบ้านเราตัวอย่างว่าน้องต่ายไปกินอาหารเนาะสมมุติว่าบ่ติดป้ายเดะไปกินแล้ว
เขาเพิ่มขึ้นเขาเพิ่มราคาขึ้นบ่
กินแล้วว่าจากราคาห้าสิบบาทราคาแสนกีบ
อืม
จากราคาร้อยหนึ่งอ่าจากราคาห้าสิบบาทเป็นราคาร้อยหนึ่งสิโอเคบ่แบบนี้
อืม บ่โอเค
แม่นอันนี้ต้องติดชัวร์ๆนะครับ
อืม
พี่น้องครับผมโอเคทุกคนนะครับคลิปนี้ก็ชัดเจนเนาะ
แม่น
บ้านเราบ่ติดก็เรื่องของเพิ่นแต่ว่าประเทศไทยนี่ไผบ่ติดนี่บ่ได้บ่ได้ขายของแล้วก็อาจจะโดนปรับนะครับต้องเลยนะครับโอเคครับลาไปก่อนพี่น้องครับ
อ๋อ บ๊ายบาย
สวัสดี